นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะวันศุกร์ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่สสพรรคเพื่อไทยนะคะมีความตื่นเต้นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าวันนี้ค่ะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะจะมีการจัดงานฉลองวันเกิดนะคะอายุครบรอบ 64 ปีที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะหรือว่าที่เกาะฮ่องกงนั่นเองโดยช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะบรรดาสสพรรคเพื่อไทยได้เริ่มทยอยออกเดินทางไปร่วมงานกันหลายกลุ่มซึ่งการเดินทางก็จะแยกกันเดินทางเป็นกลุ่มนะคะซึ่งได้เริ่มออกเดินทางชุดแรกโดยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินแรกในเวลาประมาณ 6:30 น.ที่ผ่านมานะคะช่วงเช้าแล้วก็จะทยอยออกเดินทางไปสมทบจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าบรรยากาศใน birthday วันนี้ของคุณทักษิณจะเป็นยังไงนะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านอดีตที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะคะของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะคุณนพดล ปัทมะค่ะคุณนพดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณนพดลคะ
ก่อนอื่นผมไม่ใช่อดีตนะฮะปัจจุบันยังเป็นอยู่ครับ
ค่ะคุณนพดลคะวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะที่ทางสสของพรรคเพื่อไทยมีข่าวว่าทยอยเดินทางกันไปทางฮ่องกงจริงไหมคะ
ก็คงมีไปกันนะครับก็ไปก็คงไปพบพันตำรวจโททักษิณ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ไม่ใช่วันไม่ได้จัดวันเกิดนะครับแต่มีก็ไปพบปะกันปกติ คิดถึงกันคนคิดถึงกันครับ
ค่ะไปกันเยอะไหมคะคุณนพดลวันนี้ค่ะ
ก็คงไป พอสมควรนะครับผมก็ไม่ทราบว่าใครไปบ้างแต่ได้ยินแต่ข่าวว่าคงไปพอสมควรครับ
ค่ะมีข่าวออก
แล้วก็มีกรรมาธิการบางคนเขาไปพักผ่อนก่อนเปิดสภาด้วย
ค่ะ
คือ
ค่ะ
กรรมาธิการบางชุดนี่ช่วงปิดสภาไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้ไปไหนเลยเพราะต้องนั่งทำงานที่สภาทุกวันเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
เป็นกรรมาธิการงบประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะคุณนพดลพอจะบอกรายชื่อได้ไหมคะว่ามีใครที่ร่วมไปแสดงความคิดถึง
ครับ ผมไม่ทราบใครไปบ้างฮะผมไม่ทราบใครไปบ้างจริงๆก็คงมีหลายคนนะครับ
ค่ะแล้วได้ข่าวมานะคะว่าคุณวรชัยเหมะนะคะหนึ่งในสสพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ว่าจะเอาของโปรดนะคะไปหาคุณทักษิณด้วยทางคุณนพดลมีการเตรียมอะไรไว้ไหมคะ
ผมไม่มีอะไรฮะมีส่วนใหญ่ผมไปพบปะท่านก็เมื่อเช้าก็โทรไปกราบ สวัสดีวันเกิดนะครับกราบอวยพรแล้วก็ให้ท่านมีความสุข
ค่ะ
ส่วนก็เราก็คิดถึงและก็เคารพรักท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนผมคงจะมีเป็นในลักษณะเป็นพระ ไปฝากท่านหลวงพ่อโสธรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับให้ท่านมีความสุขครับ
ค่ะค่ะปกติแล้วมีนักข่าวฝากมาถามนะคะว่าปกติแล้วท่านทักษิณชอบทานอะไรเป็นพิเศษคะคุณนพดลคะ
ผมก็เห็นท่านทาน อาหารได้หลายอย่างนะเช่น
ค่ะ
สปาเกตตี้อาหารอิตาเลียนอาหารฝรั่ง แต่ที่ชอบที่สุดผมว่าคงน่าจะเป็นอาหารไทยและก็อาหารทางภาคเหนือนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ไส้อั่วพวกน้ำพริกหนุ่มพวกอาหารชาวบ้านเนี่ยรู้สึกชอบครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษเหมือนกันนะคะของคุณทักษิณนะคะคุณทักษิณเองมีการจัดงานเนื่องในโอกาสพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองอะไรบ้างไหมคะคุณนพดลคะ
ก็อย่างที่เรียนไปครับปีนี้ไม่ได้จัดเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนี่จัดที่ฮ่องกงแล้วคนเป็นพันคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่คนไทยที่ไปแต่ปีนี้ไม่ได้จัดอะไรครับเพียงแต่ว่า น่าจะมีการพบปะกันธรรมดานะวันเกิด
ค่ะ
ทุกคนก็เป็นถือเป็นวันที่พิเศษแล้วก็จะมีคนที่รักแล้วก็
อืม
คิดถึงครบก็ไปพบปะเป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้จัดอะไรเป็นพิเศษนะครับถ้าตอบคำถามครับ
อืม ค่ะค่ะคุณนพดลมี ข่าวออกมานะคะว่ามีการเหมาเครื่องบินไปกันทั้งสสพรรคเพื่อไทยเลย
อ๋อครับ คือความจริงเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ทางสสจะไปหลายคนแล้วรู้สึกตั๋วเครื่องบิน เขาหากันไม่ได้ก็เลยไปใช้ บริษัททัวร์
อืม
เป็นคนจัดบริษัททัวร์เขาเลยไปเหมาเครื่องบิน
ค่ะ
คล้ายๆทำนองนี้นะครับเท่าที่ฟังมา
ค่ะ
แต่เป็นก็ต่างคนต่างไปแล้วก็ต่างคนต่างออกเงินกันไปครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ถึงขนาดที่พันตำรวจโททักษิณออกเงินเช่าเหมาลำเครื่องบินไปอะไรทำนองตามที่เป็นข่าวครับ
ค่ะค่ะค่ะมี วันนี้ที่ไปฮ่องกงกันนะคะคุณนพดลมีการเลี้ยงฉลองอย่างเดียวหรือว่ามีการพูดคุยในประเด็นเรื่องของการเมืองกันบ้างไหมคะคุณนพดลคะ
ผม เนื่องจากผมยังอยู่ประเทศไทยนะตอนนี้ก็ ปกตินักการเมืองเจอกันก็คุยเรื่อง ทุกเรื่องนะครับต้องยอมรับมันก็คงคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องการเมืองการบ้านการเมืองเรื่องเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
ครับแต่คงไม่ได้มีอะไรเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันปกติครับ
อืม
คือถ้าผมตอบบอกว่าไปคงไปคุยเฉพาะเรื่องอาหารเรื่องดินฟ้าอากาศเนี่ยผมคงจะโกหกแน่จริงไหมฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ความเป็นจริงมันก็คือเราก็ความจริงพูดกับพี่น้องประชาชนตรงไปตรงมาดีกว่าว่ามันก็คุยกันได้ทุกเรื่องเพียงแต่ว่า ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจในการดำเนินการบริหารประเทศหรือการบริหารพรรคมันก็อยู่ที่กรรมการบริหารพรรคก็อยู่ที่ท่านนายก
อืม
ท่านก็อยู่ไกลแล้วก็
ค่ะ
ขอคำปรึกษาอะไรได้ก็ท่านก็มีความเห็น ได้ส่วนการตัดสินใจมันก็อยู่ที่คนที่ประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะคุณนพดลไปด้วยความคิดถึงนะคะระลึกถึงคุณทักษิณนะคะแต่ว่าการไปพูดคุยปรึกษากันจะมีประเด็นเรื่องของพรบนิรโทษกรรมกันบ้างไหมคะ
<coughs> ผมไม่ทราบว่าเขาจะคุณวรชัยจะคุยหรือไม่หรือใครจะคุยหรือไม่นะครับแต่ก็คงเป็นเรื่องที่คุยกันทั่วๆไปแหละครับสภาพสถานการณ์การเมืองอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะมี ว่ากฎหมายอะไรที่สำคัญอะไรพวกนี้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ จงใจตั้งใจว่า เครื่องบินจอดแล้ว นั่งแท็กซี่ถึงโรงแรมแล้วจะต้องเปิดการคุยเรื่องนี้คงไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คงเป็นเรื่องทั่วๆไปเป็นเรื่องทั่วๆไปมากกว่าครับ
ก็ ค่ะค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณนพดลมากนะคะฝาก
ครับผมครับยินดีครับสวัสดีครับ
Happy Birthday คุณทักษิณด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณนพดล ปัทมะนะคะท่านเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะคะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะคุณผู้ชมวันนี้วันครบรอบ64ปีนะคะก็มีการ มีข่าวออกมาว่าทางด้านการจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 64 ปีให้กับคุณทักษิณนะคะวันนี้มีกลุ่มแกนนำเสื้อแดงจังหวัดต่างๆเริ่มทยอยนะคะจัดงานมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาและในวันนี้วันที่ 26 กรกฎาคมนะคะที่ตรงกับวันเกิดพอดีก็ทางกลุ่มของเสื้อแดงนะคะนำโดยคุณสิงห์ทองบุญชุมนะคะแกนนำคนเสื้อแดงและคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้จัดฉลองวันเกิดให้กับพันตำรวจโททักษิณที่วัดแก้วฟ้าที่จังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะซึ่งก็มีการจัดงานมาต่อเนื่องโดยวันนี้ก็มี มวลชนคนเสื้อแดงเข้าร่วมงานกันอย่างล้นหลามซึ่งบรรยากาศในงานนะคะก็ได้มีการจัดนำเค้ก64 ปอนด์ที่ตกแต่งเป็นรูปใบหน้าของคุณทักษิณนะคะพร้อมข้อความสุขสันต์วันเกิดนายกทักษิณ 64 ปีเชิญคนดีปรองดองมาแสดงต่อสื่อมวลชนค่ะซึ่งทางคุณนพดลก็บอกว่าจริงๆแล้วไปเพราะว่าคิดถึงนะคะ